สวัสดีนะครับ ผมอิฐอีซูซุนะครับเชื่อว่าหลาย ๆ ท่านตอนนี้ประสบปัญหาเรื่องการเชื่อมต่อตัว iPhone ให้เป็นตัว Apple CarPlay นะครับในตัวเครื่องเล่นวิทยุของ isuzu ว่าเคยเชื่อมต่อไปแล้วแต่พออัพ iOS หรือว่าอยู่ ๆ ก็เชื่อมต่อได้เฉพาะบลูทูธฟังเพลงฟังอะไรได้อย่างเดียว แต่ว่าตัว Apple CarPlay ไม่ขึ้น ไม่ว่าจะทำการรีเซ็ตเครื่องแล้ว หรือว่าลบตัวการจับคู่ในเครื่องเล่นเราแล้วก็ไม่ขึ้น เดี๋ยววันนี้มาดูวิธีกันนะครับ ว่าทำยังไง ผมก็เพิ่งเจอทางแก้เหมือนกัน ก็ทำตามกันดูนะครับ และลองแจ้งกันนะว่าได้หรือเปล่า ตัวนี้ก็จะเป็นหน้าจอหลักในตัวรุ่น isuzu Mu X Elegant Ultimate แล้วก็ RS นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวรถกระบะ D-Max ในบางรุ่นนะครับ ที่เป็นหน้าจอ 9 นิ้ว ไซส์แบบนี้ ช่วงนี้ก็อาจจะเจอปัญหาเรื่องเชื่อมต่อ Apple CarPlay แบบไร้สายไม่ได้แต่ว่าเสียบสายแล้วขึ้น ผมก็ลองมาหลาย ๆ วิธีแล้ว ก็ลองผิดลองถูกมาไม่ว่าจะเป็นการ รายการจับคู่แล้วลบออก แล้วก็เชื่อมต่อใหม่ก็ไม่ขึ้นนะครับสำหรับลูกค้าบางท่านนะที่มีปัญหานี้ ก็ขั้นแรกเลย วิธีแก้ อันนี้เป็นวิธีที่ผมลองแล้วมันได้ผลนะครับ ก็ไปที่บลูทูธแล้วก็มือถือของเราเครื่องนี้ที่ผมจับคู่ไว้แล้วนะ อย่างแรกเลยเรามารายการอุปกรณ์ที่จับคู่ กดลบ ที่จับคู่มือถือเรากับตัว จอเครื่องเล่นเราไว้ก่อน แล้วเราก็มาที่ตัว ของ iPhone เรานะครับ ไปที่ตั้งค่าเมื่อเราลบของตัว รถแล้วเราก็มาลบที่ตัว มือถือเราด้วย แล้วก็ไปที่ทั่วไป เลื่อนลงมาเรื่อยๆ พี่ๆจะเห็นตัว carplay อันนี้นะครับ เห็นไหมมันจะมีตัวรถเราที่จับคู่อยู่ เรากดเข้าไปแล้วก็เลิกใช้รถคันนี้ปุ๊บ แล้วลองจับคู่ใหม่นะครับ อันนี้เป็นวิธีที่ผมใช้แล้วมันได้ผลนะ เดี๋ยวเรามาดูกัน แล้วเราก็มาที่ หน้าจอหลักของตัวรถใช่ไหมไปที่ตั้งค่า ไปที่บลูทูธแล้วก็ เพิ่มอุปกรณ์ สำหรับ ตัวนี้เดี๋ยวเปิดหน้าบลูทูธก่อน นี่ขึ้นมาแล้วมือถือเครื่องนี้ก็จะชื่อนี้กด รอจับคู่ จับคู่ได้เลย รอสักครู่นะครับนี่จะเด้งมาขอเชื่อมต่อคาร์เพลย์ เท่านี้เอง เราก็จะเพลิดเพลินกับคาร์เพลย์แบบไร้สายได้เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ย้ำนะครับสำหรับพี่ๆที่ เจอปัญหา คาร์เพลย์แบบไร้สายไม่ขึ้นนะทำตามวิธีนี้ก็ได้เลย